ได้ข่าวว่าคุณอายก็แนะนำผลิตภัณฑ์ COVA ให้คุณพ่อรับประทานด้วยเป็นยังไงบ้างเอ่ยพอทานแล้ว
ค่ะ อันนี้เคสคุณพ่อขอโมนิดนึงนะคะ คือเป็นเคสที่อายภูมิใจมากคุณอ้อม
ค่ะ
คืออายอ่ะทานโคว่าก่อน ทานด้วยตัวเองก่อน ถึงจะไปแนะนำคุณอ้อมและคนอื่นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวอายทานเนี่ยอายรู้สึกว่า เอ๊ะ ร่างกายเรามันดีขึ้นนะ เราไม่ค่อยป่วยแล้ว เราไม่ค่อยเป็นภูมิแพ้นะคะแล้วสดชื่นมากๆเลย
ค่ะ
แล้วรู้สึกแข็งแรงมาจากข้างในนะคะ อายก็เลยแนะนำคุณพ่อให้ทาน คุณพ่ออายนะคะ คุณผู้ชมทำงานเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถอยู่สุไหงโกลกนะคะ อยู่ทางใต้เลย
อืม
และอายุคุณพ่ออายเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ ย่างหกสิบแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาแกจะโทรหาเราบ่อย พอโทรมาคุยกันเนี่ย เรื่องที่คุยนะคะ หัวข้อจะมีไม่กี่อย่าง ก็คือวันนี้ปวดเข่า
อืม
วันนี้ปวดกระดูก วันนี้รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว
ค่ะ
คือคุณพ่ออายเนี่ยจะบ่นอย่างเงี้ยตลอดทุกครั้งที่เราคุยกัน
ค่ะ อา
นะคะ อายก็เลยบอกป๊าอะลองเอาโคว่าไปทานนะคะ
ค่ะ
ส่งให้คุณพ่อทานเองเลย คือคุณพ่อเนี่ยเขาไม่ได้มาบอกเรานะคะว่าเขาดีขึ้นยังไง อันนี้คือเขาไม่ได้เป็นคนมาพูดนะ
ค่ะ
แต่อายเนี่ยสังเกตจากหัวข้อที่เราคุยกัน
อืม
นะ พอเขาทานโคว่าไปได้สักพักนึงเนี่ย เราคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ย มันไม่มีการบ่นเรื่องแบบว่าปวดตรงนั้นตรงนี้ เจ็บตรงนั้นตรงนี้ มันไม่มีคุณอ้อม
ค่ะ
หัวข้อการสนทนาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ กลายเป็นแบบว่าป้าอยากจะไปเที่ยวนั่น อยากจะไปเที่ยวนี่นะ หาวันหยุดไปเที่ยวกัน
ค่ะ
เราก็เลยเป็นลูกนะ เรารู้สึกโอ๊ยเราดีใจจังเลยที่เรามีส่วนทำให้คุณพ่อของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
คือเราฟังจากสิ่งที่เขาพูดนะคะ
ค่ะ
เราก็รู้เลยว่าเออพ่อเราดีขึ้นจริงๆนะคะ
อืม
ไม่ปวดเข่าแล้วไม่ปวดกระดูกแล้ว แล้วก็สดชื่นขึ้น เรารู้สึกได้เลย
ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่า
อืม
happy ขึ้นเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าปัญหาสุขภาพกับคนที่พอมีอายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นของคู่กันถ้าใครไม่มีถือว่าโชคดีมากๆเลยทีเดียวงั้นขอถามอีกนิดหนึ่งแล้วกันคุณอายรู้จักกับผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
COVA ได้ยังไง
คืออย่างนี้นะคะ พออายเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองแบบจริงจังแล้วอะนะคะ
ค่ะ
อายก็หาข้อมูลเลย หาข้อมูลเกี่ยวกับการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ก็เจอข้อมูลเยอะแยะมากมาย เขาบอกเอาไว้นะคะว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดนะคะคุณผู้ชมที่ใช้ในการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงได้เนี่ยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เรานี่เองนะคะ
ค่ะ
คือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดีนะคะ เราจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งนะคะ ที่จะคอยกำจัดเชื้อโรคไวรัสต่างๆเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ
พออายไปหาข้อมูลตรงนี้ปุ๊บ ก็มีโอกาสไปเจอข้อมูลของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโควานะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีของอายด้วยค่ะคุณอ้อมมีโอกาสได้คุยกับทาง
ค่ะ
ซี อี โอ
อืม
ของผลิตภัณฑ์เลยนะคะ อายก็เห็นถึง แนวคิดนะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของ ซี อี โอ นะคะที่อยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีจริงๆไปพร้อมๆกันนะคะที่สำคัญก็คือ ซี อี โอ เนี่ยเริ่มมาจากครอบครัวของ ซี อี โอ เขาทานเอง
ค่ะ
ทานกันทั้งบ้านเลยนะคะไอก็เลยเกิดความมั่นใจแล้วมาดูส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆเนี่ยคือเขาคัดสรรพรีเมียมจริงๆนะคะตัว
ค่ะ
ซี อี โอ ถึงกล้าทาน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันน่าจะต้องเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้นะคะแล้วก็ทำไมเราจะไม่ลองในเมื่อเราก็เคยลองอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้วเปิดใจให้กับโคว่าดูสักครั้งและผลตอบรับที่ได้กลับมามันเกิน